สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์วันนี้ กับคำถามที่ฟังดูเหมือนมาจากนิยายไซไฟ แต่แท้จริงเป็นหนึ่งในประเด็นลึกซึ้งที่สุดของจักรวาลวิทยาและปรัชญา นั่นคือเอกภพของเราเป็นเอกภพเดียวหรือไม่ แล้วแนวคิดเรื่องพหุภพ มีนัยยะทางปรัชญาอย่างไร ต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความพิเศษของเอกภพที่เราอยู่ เอกภพของเรามีหนึ่งเดียวจริงหรือ ตั้งแต่โบราณนะครับ มนุษย์เฝ้ามองท้องฟ้าและเชื่อว่าเอกภพนี้คือทั้งหมดที่มีดาวทุกดวง ดาวเคราะห์ทุกดวง รวมทั้งโลกของเราอยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่ในศตวรรษที่ผ่านมานักฟิสิกส์เริ่มตั้งคำถามว่า แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่จักรวาลเดียวล่ะ ทฤษฎีทางฟิสิกส์หลายแขนงเช่น ทฤษฎีฟองจักรวาลหรือ Bubble Universe จากแนวคิดของจักรวาลที่ขยายตัวแบบ Inflation บอกว่าเอกภพของเราอาจจะเป็นเพียงฟองหนึ่งในทะเลของฟองจักรวาลมากมาย ทฤษฎีสตริงหรือ String Theory เสนอว่าอาจจะมีมิติที่ซ่อนอยู่มากกว่า สาม มิติของพื้นที่และ หนึ่ง มิติของเวลา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเอกภพคู่ขนานจริงๆ และในเชิงควอนตัมนักวิทยาศาสตร์เสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจหรือเหตุการณ์เกิดขึ้นเอกภพจะแยกออกเป็นหลายเส้นทาง กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า many world interruption นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆดูนะ สมมุติผมมีปากกาอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เขียน แล้วก็ยังไม่ได้เอาตัวหัวเนี่ยออกจากด้ามนะครับ ทางจักรวาลเนี่ยมันจะสร้างหลายคำตอบขึ้นมา สีของปากกาของผม อาจจะเป็นสีน้ำเงิน สีดำ สีแดง หรือว่าสีอื่นๆก็ได้ครับ แต่เมื่อผมเอาออกมาแล้วเขียนเนี่ย สีแท้จริงของปากกาผมจะกลายเป็นคำตอบเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ถ้า Multiverse มีอยู่จริง แล้วเราจะเข้าใจมันได้อย่างไร คำถามสำคัญคือถ้าเอกภพไม่ได้มีแค่เพียงหนึ่งเดียว แล้วเราคือใครในภาพใหญ่นั้น ในเอกภพอื่นๆ อาจมีโลกที่คล้ายกับโลกเรา มีตัวเราที่ตัดสินใจต่างออกไป มีฟิสิกส์ที่ไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่คนไม่มีชีวิตเลย ก็ได้ครับ ในทางปรัชญาเนี่ย นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะแนวคิดพหุภพท้าทายสิ่งที่เราเคยเชื่อว่าเอกภพของเรามันพิเศษ ในอดีตเนี่ยมนุษย์เคยคิดว่าโลกอยู่ศูนย์กลางของจักรวาล ต่อมาจึงรู้ว่าโลกเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง แล้ววันนี้บางทีจักรวาลของเราอาจจะเป็นเพียงหนึ่งในล้านจักรวาลเท่านั้น นัยยะทางปรัชญา ความพิเศษและความหมายของการดำรงอยู่ ถ้ามัลติเวิร์สมีอยู่จริง ความสามารถพิเศษของเอกภพจะลดลงหรือไม่ บางคนรู้สึกว่า งั้นสิ่งที่เราทำดูเล็กน้อยไปหมด แต่ในอีกมุมหนึ่งปรัชญาอาจตอบว่า คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่จำนวนเอกภพ แต่อยู่ที่การมีสติรู้ตัวในเอกภพนี้ เรายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของตัวเอง สาสามารถสำรวจเรียนรู้และสร้างความหมายให้กับชีวิตได้ แม้จะมีเอกภพนับไม่ถ้วน แต่ประสบการณ์ของเราบนโลกนี้ก็ยังพิเศษเฉพาะตัวอยู่ดีครับ บางแนวคิดจิตวิทยายังมองว่า มัลติเวิร์ส คือการสะท้อนความจริงอันไร้ขอบเขตสภาวะการมีอยู่ หรือกล่าวอีกอย่างว่าการมีเอกภพมากมาย ไม่ได้ทำให้เราสำคัญน้อยลง แต่ทำให้เราเห็นว่าความจริงนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าที่จินตนาการมนุษย์จะจำกัดได้ครับ สุดท้ายนี้ แม้แนวคิดพหุภพยังเป็นเพียงสมมติฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้โดยตรง แต่มันได้เปิดประตูให้เราคิดต่อว่า เราเข้าใจจักรวาลของเราจริงหรือยัง บางที เอกภพอาจจะไม่ได้ตั้งการคำจำกัดความว่ามีหนึ่งหรือมีหลาย แต่มันคือเวทีที่เราที่ให้เราตั้งคำถาม และค้นหาความจริงของการดำรงอยู่ต่อไป ขอบคุณที่รับฟังครับ หวังว่าพอดแคสต์นี้จะทำให้คุณมองท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยสายตาที่ห่างออกไป เพราะบางทีดาวที่คุณเห็น อาจจะเป็นแสงจากอีกเอกภพหนึ่งก็ได้ครับ